4-5 ทีมเมื่อวานที่ได้มีโอกาสมาเรียกร้องขอสิทธิ์คืน จากการที่เราถูกแขวนในการที่จะเป็น voter และวันนี้เองนะครับ เราก็ทราบข่าวเมื่อสักครู่ ว่าจังหวัดสุรินทร์ ผมในนามของตัวแทน voter วันนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วผม
คือสโมสรสุรินทร์เนี่ยคือที่ไปเทคโอเวอร์มาใช่ไหมฮะล่าสุดใช่ไหมฮะ
แป๊บนึงครับ ขอไปดูห้องหน่อย ขอดูห้องหน่อยขอดูห้องหน่อย
พี่เอากลับบ้านไปเลย เดี๋ยวผมไม่ได้บัตรคืน เดี๋ยวผมไม่ได้บัตร
จำรัสสายนุ้ยเนี่ยเขาเป็นผู้มีอำนาจทางนิติบุคคลชัดเจน จะทำให้ตัวเองได้เปรียบอะไรเลยนะครับให้มันถูกต้องตามกติกาเหอะ มันมีอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นเพื่อหากันเต็มที่แล้ว ก็ฟังสโมสรสมาชิกเขาตัดสินใจเถอะครับว่าเขาจะเอายังไงนะครับเขาจะเชื่อ ว่า
ไม่ก็ป้องกัน อาจารย์
สวัสดีครับ
กราบขอบคุณเลย
ครับ
ขอโทษด้วยนะครับผมเสียเวลานิดนึงครับไม่นานครับไม่นาน ครับผมความเรียบร้อยครับ สื่อมวลชนยังไม่เข้าครับผมไม่เข้าครับยังครับรอทางงาน ขอโทษ
พี่คะอย่าเบียดค่ะพี่ พี่อย่าเบียดนะคะ
ถอยหน่อยครับผมถอยหน่อยครับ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 ผม ถอยไม่ได้ครับถอยไม่ได้ครับ ดันอยู่ ทำงานอยู่ โตจะลงครับ
นะครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ
ระวังครับพี่ ได้พี่ได้
เชิญที่เขตเลยนะครับ เจ้าของเข้ามาครับ
ก่อนครับ เป็นผู้แทนพี่น้องสุรินทร์นะครับ เมื่อวานก็ได้มาเรียกร้องสิทธิ์กับคณะกรรมการผู้การเลือกตั้งนะครับก็ได้รับสิทธิ์นั้นไป วันนี้ก็แปลกใจนะครับคณะกรรมการอุทธรณ์รับเรื่องตัดชื่อผมออกนะครับก็ถือว่าขอให้พี่น้องช่วยพิจารณาครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เรียนเชิญ
ครับก็ได้มายืนยันต่อหน้าเจ้าของสิครับ
ครับเราเป็นกรรมการ นะครับ
ไป
ครับ
ถ้าเข้าไปร้องเรียนฟีฟ่า คิดว่าฟีฟ่าน่าจะให้ผ่านมาได้
ผมขอฝากเรื่องคณะกรรมการอุทธรณ์ในวันนี้นะครับ ไม่มีผู้ที่ร้องเรียนคุณสุนทรเกิดขึ้น
ท่านสื่อหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปก็ทราบดีว่าคุณสุนทรมีสุวรรณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน ในกฎข้อบังคับที่จดทะเบียนมาใหม่ผู้ที่จะ
ลำดับที่ 9 สิงโตทองครับ ลำดับที่ 6 บุรีขอเชิญคุณชัยพันธ์ เอื้อทวีพลครับ ลำดับที่ 10 ชัยนาท FC ขอเชิญคุณศศิธรอยู่ประยง
ที่เข้ามาร่วมทำข่าวเนื่องจากว่าการดำเนินการเลือกตั้งนะครับเราก็อนุญาตให้ท่านมาทำข่าวแล้วก็ถ่าย ในเบื้องต้นแล้วเพื่อให้ดำเนินการการเลือกตั้งเป็นไปโดยเรียบร้อย